ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง นางนุชรีอุ่นอบ ผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สอง นายนิคมชมผล ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ว่าที่ร้อยตรีสุวิจักขณ์ขันชัยเนา ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และ สี่ นางสาวอัครยาเตบุญมี ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า นางสาวเจนจิราศรีคำพา ตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ข้าพเจ้าขอเสนอหัวข้อดังนี้ ข้อมูลส่วนตัวซึ่งประกอบไปด้วยประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ภาระหน้าที่การสอน หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ผลการปฏิบัติตนประกอบไปด้วย วินัยและการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ผลการปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วย การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้อมูลส่วนตัว นางสาวเจนจิราศรีคำพา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านทุ่งกลม ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งกลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม อายุราชการ หนึ่ง ปี สิบเอ็ด เดือน ประวัติการศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษา จบจากโรงเรียนบ้านนาหลวง จังหวัดแพร่ ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนสองพิทยาคม จังหวัดแพร่ และในระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยพะเยา คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาไทย จากจังหวัดพะเยา ประวัติการสอน ข้าพเจ้าเริ่มปฏิบัติการสอนในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนอยู่ที่โรงเรียนบุญจิตวิทยา อำเภอศรีราชา สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในรายวิชาภาษาไทย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบุญจิตวิทยา สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาไทย และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้ารับราชการครั้งแรกอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งกลม สอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และหก ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนอยู่หน้าโรงเรียนบ้านทุ่งกลม ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่ห้า และหก ภาระหน้าที่ของการสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และมีภาระหน้าที่ในการสอนดังนี้ วิชาภาษาไทยสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่ห้า และหก จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เศรษฐกิจพอเพียงสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กีฬาพาเพลิน สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่ห้า และหก จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณธรรม จริยธรรม สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง เจ้าหน้าที่พัสดุ สอง หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทย สาม ครูประจำชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สี่ หัวหน้างานแผนปฏิบัติการประจำปี ห้า หัวหน้างานคัดเลือกหนังสือแบบเรียน ด้านที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงต่อเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ข้อที่ หนึ่งจุดสอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ การมีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม เห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่ดี ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตามแบบแผน ระเบียบของข้าราชการ ข้อ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ความศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพ บนพื้นฐานของอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ พัฒนาตนเองและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศอย่างมืออาชีพ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร เป็นครูที่ดีของศิษย์ และเข้าร่วมการอบรมในหลักสูตรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพครู ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และพัฒนาทั้งความรู้และบุคลิกภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น การเข้าร่วมอบรมออนไลน์ในช่วง Work from Home เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ข้อ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยการประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน สูบบุหรี่ ของมึนเมา กัญชา ยาเสพติด เป็นต้น ข้อ หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ ข้อ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านที่สอง ผลการปฏิบัติงาน ข้อที่ สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวกต่อการเรียนรู้ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในรูปแบบของผสมผสาน คือ On Demand On Hand และออนไลน์ มีการบูรณาการทักษะความรู้ในห้องเรียน ผ่านการพัฒนาทักษะการคิด เน้นการเรียนรู้ผ่านการแก้ไขปัญหา มีการออกแบบสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และใช้สื่อเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดและจุดประสงค์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ข้าพเจ้ายังจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ผ่านโปรแกรมต่างๆ อาทิเช่น Google Meet Zoom ไลน์ Live Worksheet เป็นต้น ข้าพเจ้ามีวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้และตัวชี้วัด และสอดคล้องกับความสามารถ ความถนัดของผู้เรียน ทั้งจากแบบทดสอบ ใบกิจกรรม ใบความรู้ การสังเกตแนวคิดขณะทำกิจกรรมในชั้นเรียน ผ่านการพูด การเขียนเป็นข้อความ วาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์แสดงการคิด รวมทั้งสังเกตจากการนำแนวคิดและอภิปรายร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียน จากการเรียนการสอนที่ผ่านมาจึงพบว่าผู้เรียนเป็นผู้เรียนที่มีมาตรฐานและคุณภาพ ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน อาทิ ผู้เรียนกล้าแสดงออก สามารถแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลาย และปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางโรงเรียน เคารพเชื่อฟังครู มีจิตสาธารณะ ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพตามตัวอย่างดังนี้
ผมชื่อเด็กชายพนาแก้วครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ ชนิดของประโยคหนึ่งประโยคบอกเล่าคือประโยคที่มีเนื้อหารายละเอียด เพียงเพื่อให้คนฟังรับทราบ รับรู้เพียงเท่านั้น ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชวินจันทร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องภาษาถิ่นต่างๆค่ะ ภาษาถิ่นเหนือ บะหนุน ภาษาถิ่นอีสาน บักมี่ ภาษาถิ่นใต้ หนุน ภาษามาภาษาไทยมาตรฐาน ขนุน ขอบคุณค่ะ
ข้อที่ สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดรวบรวมข้อมูล เพื่อจัดข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึง และใช้ระบบข้อมูลสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นจากการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน และรายงานผลต่อผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรม สัมมนา และกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ และมีทักษะด้านวิชาชีพครู อีกทั้งยังศึกษาและพัฒนาตนเองด้านอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่จำเป็นในทศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทางด้านภาษา เทคโนโลยี การเงิน การลงทุน และจิตวิทยาในชีวิตประจำวัน ข้อที่ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม หลักการทำงานเป็นทีมของข้าพเจ้า คือการเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่องค์กร โดยการทำงานเป็นทีมนั้น ต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ โดยข้าพเจ้าในฐานะสมาชิกในทีม มีหลักการในการทำงานที่สำคัญคือ ต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในการทำงาน เคารพกติกามารยาทขององค์กร ให้ความร่วมมือและรับฟังความคิดเห็นและความแตกต่างซึ่งกันและกัน อีกทั้งต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน ข้าพเจ้าเข้าร่วมและให้ความสำคัญกับการประชุม เพราะหัวใจหลักของการพัฒนาคือการสื่อสาร การประชุมเป็นการชี้แจงให้ทราบ เป็นการหารือ เป็นการวางแผน เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลสำคัญระหว่างสมาชิกในองค์กร ซึ่งนำไปสู่การกำหนดแนวปฏิบัติและการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาองค์กรให้มีคุณภาพสูงสุด อีกประการคือ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในองค์กร มิตรภาพ ความเข้าใจ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะทำให้ทีมสามารถพัฒนาไปได้ และสมาชิกในทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำมาซึ่งความสุขในองค์กร ข้อที่ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการบูรณาการจัดการเรียนรู้ เช่น สื่อคอมพิวเตอร์ สื่อโทรทัศน์ และสามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน และพื้นที่จัดเก็บออนไลน์ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านเกม และการเก็บข้อมูลสำคัญในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อาทิเช่น Google Form Live Worksheet E-book ช่อง YouTube สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสาวเจนจิราศรีคำภา ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ